สวัสดีครับสำหรับท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอการใช้งานโปรแกรมกับทาง DTM นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ เก้า นะครับซึ่งจะพูดถึงในส่วนของ การสร้างในส่วนของกรุ๊ปของโปรแกรมนะครับ เพื่อแยกออกมาว่าในส่วนของ Operation เนี่ยจะเข้าไปอยู่ในสองกรุ๊ปไหนนะครับ ก็ไปดูที่หน้าของ โปรแกรม Order View นะครับ ถ้าเราดูชิ้นนี้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะครับ ผมสวิตช์ไปที่ชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ มาดูที่ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับเวลาที่เราทำ CAM เนี่ยนะครับ เราก็จะแบ่งเป็นสองด้านนะครับ ก็คือ ถ้าเราดูนะครับก็คืออันนี้ก็จะเป็น step หนึ่งนะครับ แล้วก็มี step สองที่กัดอีกด้านหนึ่งนะครับนะ หรือว่าเราจะหมุนดูนะครับ ก็คือ step หนึ่งด้านนี้ step สองด้านนี้นะครับนะ คราวนี้ถ้าเราทำโปรแกรมนะครับ เราอาจจะสร้างเป็นในส่วนของ กลุ่มของโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็ create โปรแกรมนะครับ ผมให้อยู่ในส่วนของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น step หนึ่งนะครับ step ศูนย์หนึ่งนะอาจจะตั้งชื่อเป็น ด้านหลังนะครับ แล้วก็โอเคผ่านมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น step ศูนย์หนึ่งในส่วนของด้านหลังนะครับ ถัดมาจะตั้งเป็นด้านหน้านะครับ โอเคผมก็จะได้ในส่วนของกลุ่มของโปรแกรมที่ทำงานด้านหลังนะครับ แล้วก็กลุ่มของโปรแกรมก็อาจจะเอาไว้ทำงานของส่วนของด้านหน้านะครับ ในส่วนของกลุ่มของโปรแกรมด้านหลังเนี่ยเรามีกี่ในส่วนของกลุ่มนะครับ มี มีจำนวนของโปรแกรมเนี่ยกี่โปรแกรมนะครับ เราอาจจะ create เข้าไปนะครับ อาจจะเป็น ชื่อโปรแกรมอาจจะอยู่ในส่วนของ ด้านหลังนะครับ อย่างชิ้นนี้นะครับ ถ้าถ้าเป็นแม่พิมพ์พลาสติกนะครับอาจจะตั้งชื่อเป็น number ของโมลอาจจะเป็น ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ โมลตัวที่ห้านะครับ แล้วก็ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ฝั่งคอนะครับ ก็ ชิ้นที่สามนะครับ ก็เป็น ศูนย์สาม นะแล้วก็ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือโปรแกรมที่หนึ่งนะครับ ผมก็ copy ลงมา apply นะครับ โอเคนะครับ Ctrl V นะครับ สอง โอเคนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมก็ตั้งสร้างเป็นในส่วนของ Step ศูนย์หนึ่ง Back นะครับ ก็มีโปรแกรมเรียงลงมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ Tool Magazine เราก็โพสเป็นแต่ละกลุ่มของโปรแกรมไป หรือว่าแต่ละ tool ออกไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ Tool Magazine นะครับ หรือว่า Auto Tool Change นะครับ เราอาจจะสร้างแค่ในส่วนของ Step ศูนย์หนึ่ง Back ตรงนี้ แล้วก็สร้าง Operation เข้ามาใส่เลยนะครับ ในส่วนของ Step Back ตรงนี้นะครับ แล้วก็โพสที่ Step Back เลย แล้วก็เป็นลักษณะของ Auto Tool Change ไปนะครับ อย่างเช่นก็จะมองเห็นว่าอันนี้ผมทำด้านหลังก็คือมีพวกเจาะรูแล้วก็คว้านพวกนี้นะครับ ถัดมาด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าโปรแกรมตรงนี้ผมทำแค่ สิบ Operation ด้านหลังเสร็จแล้ว ผมก็ ย้ายตัวของโปรแกรมที่ สิบเอ็ด มาใส่ที่ตัวของ step ด้านหน้าเพื่อจะพลิกไปทำด้านหน้าต่อนะครับ อันนี้ก็น่าจะมองเห็นภาพอย่างคร่าวๆนะครับ คราวนี้ผมก็กลับไปที่ตัวของชิ้นงานที่ เราเริ่มทำมาตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้ผมมีในส่วนของโปรแกรมอยู่แล้ว ผมก็ create ในส่วนของโปรแกรมกรุ๊ปขึ้นมานะครับ create โปรแกรมนะครับ แล้วก็วางที่โปรแกรมนะครับ เดี๋ยวอาจจะตั้งเป็น O ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วผมก็ copy ไปนะครับ Ctrl C apply นะครับ โอเคนะครับ Ctrl V สอง โอเค Ctrl V สาม นะครับ โอเคนะครับ ผมก็สร้างไว้ก่อนนะครับ แปด โปรแกรมกรุ๊ปนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะเอาตัวของ Create Operation เข้าเข้ามาใส่นะครับ ครั้งถัดไปนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของการ Create Operation ในส่วนของ Cavity Mill นะครับ ในส่วนของการกัดราฟลงไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ